สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะเป็นมื้อเสาร์วันที่ยี่สิบห้าของเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดเงียบๆแล้วก็ฝนตกดินให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะเป็นเช้ามื้อวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะเนาะค่ะมาพ้อกับช่องคนน้ำพองตรงกับมื้อ มือมือวันพระใหญ่ค่ะมื้อสิบห้าค่ำค่ะพี่น้องมื้อสิบห้าค่ำสิมาพ้อกับคนน้ำพองอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศตลาดค่ะพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะฝนตกลิ้นหัวตะเช้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิเงียบแน่จักหน่อยถึงมันเป็นวันพระค่ะคนน้ำพองหัวตามาฮอดมาถึงค่ะพี่น้องค่ะเลยเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะหัวตาสิมาฮอดค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะก็สิมีคนมาย่างแน่ปะปายค่ะพี่น้องปะปายบ่ทันหลายเพราะว่ามันเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะค่ะเขาจะไปวัดไปว่าค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งค่ะอันนี้บักลำไยค่ะพี่น้องช่วงนี้ลำไยหลายลำไยถูกค่ะพี่น้องอันนี้ลำไยหน่วยใหญ่ๆบิ๊กๆเลยค่ะนี่ค่ะ ลำไยโลจักบาทแม่
ยี่สิบบาทจ้า
โลยี่สิบบาทเจ้าของสวนมาเองบ่ลำไยสวนเจ้าของสวนมาเองค่ะพี่น้องค่ะเจ้าของสวนเจ้าของบักลำไยค่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆขาวๆหน่วยอวบๆเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะทุเรียนค่ะ ทุเรียนทุเรียนทุเรียนถูกช่วงนี้ทุเรียนถูกค่ะ เห็ดบัดนี้ครับพี่น้องเห็ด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 ตะไคร้ยังมีให้กินอยู่นะค่ะเด้อค่ะเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ ก็เอาไปแกงไปซุปค่ะพี่น้องค่ะ มื้อเช้านี่เพิ่นเอามาเป็นกระตาเหลืออยู่ซ้ำนี่ล่ะคนน้ำพองเดี๋ยวเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่ค่ะ มาฮอดกะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเหมาไปเป็นกระตาไปแล้วค่ะก็สิเหลืออยู่หน่อยๆค่ะเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าเงียบๆหลังฝนตกให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะย่างส้มเบิ่งไปเรื่อยๆว่า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นได้สินค้าหยังมาขายแหน่มื้อนี้ค่ะเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง แก้วมังกรแก้วมังกรแดงจึ้งครึ่งนี่เลย อันนี้สีใดค่ะนี่แก้วมังกรนี่
สีขาวจ้า
สีขาวกิโลละ สามโลห้าสิบบาทโลเดียวยี่สิบบาท ค่ะสามโลห้าสิบบาทแก้วมังกรค่ะพี่น้องค่ะสงสัยที่เจ้าของสวนมาเองค่ะพี่น้องค่ะสองเจ้าของสวนเพิ่นมาเองเลยค่ะ ส้มโอส้มโอ ค่ะ ลายอันลายแนวผลหมากรากไม้ค่ะพี่น้องกว่าผลหมากรากไม้ค่ะเก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นเช้ามื้อสิบห้าค่ำตรงกับวันพระใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิเงียบแน่จักหน่อย เงียบแน่จักหน่อยเพราะว่าคนไปวัดอยู่คนกำลังสิทยอยมาค่ะพี่น้องค่ะมันก็บ่ทันได้สวยปานใดค่ะ อันนี้มันหยังนี่บาทนี่แดงจึ้งครึ่งเหลืองเออเฮ้ออยู่พี่ว่ามันแดงจึ้งครึ่งเหลืองเออเฮ้อ สวยงามค่ะพูนเต็มโต๊ะอยู่พุ่น เต็มโต๊ะเลยค่ะ สับปะรด โอ้ยคุณน้ำมันเป็นลังเลยค่ะ นี่ยังก่อนนี่ฮะ อินทผลัมค่ะพี่น้องค่ะแดกเลี้ยงเออเฮอเต็มโต๊ะอยู่พี่โอ้ยสะออนด้วยเนาะโลละร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะอินทผลัมสวยๆเลย ค่ะเต็มโต๊ะเลยมีแต่อินทผลัม อินทผลัมกับสับปะรดค่ะพี่น้องค่ะสับปะรดหวานหวานฉ่ำๆเลย ถุงเท่าไหร่แม่คือหวานเป็นตาฉ่ำคือเป็นตาฉ่ำดีแท้ ถุงละสี่สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ เย็นๆพาให้ความเลยค่ะเดี๋ยวภาพบรรยากาศ บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ดูปลาพันปลา ปลาสวยงามค่ะพี่น้องปลาสวยงาม ไปเบิ้งอันนี้บาทพี่น้องก็จะเข้าแถวซื้อทุเรียนทุเรียนทุเรียนถูกถูก ทุเรียนถูกถูกนี่พาท่านบ่จ้า
โอ้ย มาเด้อกินทุเรียนเด้อ
พาท่านบ่จ้าพาท่านบ่ลูกค้ายืนถ่าเอาสับลาบอยู่พี่
ไปใส่มาก็บ่เห็นจักเทีย
เนี่ยบ้านจ้า
นี่ว่าเลยบอก
จ้า ทุเรียนถูกถูกโลเท่าไหร่แม่
แปดบาท
แปดสิบบาท
แปดบาท
ฮะ
แปดสิบบาท
โลละแปดสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ
แปดบาท
พามื้อเช้าเต็มโต๊ะเลยเหลือซ้ำนี่ล่ะลูกค้าเพิ่นยืนตาเอาค่ะพี่น้องช่วงนี้ทุเรียนถูก ทุเรียนถูกถูกซ้ำ พาน้ำกับบ่ท่านค่ะพี่น้องพาน้ำกับบ่ท่าน
ก่อนแล้ว ไปนั่ง นั่งแดดตัวนี่
ทุเรียนทุเรียนรู้สวรรค์เนี่ยเนาะช่วงนี้ทุเรียนถูกพ่อซื้อพ่อซื้อกิน เดี๋ยวภาพบรรยากาศกับบรรยากาศ
ซื้อไปสู่กินน้ำกระไดเด้อหน่อยหนึง
ทุเรียนพาน้ำบ่ท่านเลย
ก็หา
บ้าบินอันนี้ขนมบ้าบิน กล่องเท่าไดจ้านี่
กล่องละยี่สิบสี่สิบจ้ะ
สดสดเลยจ้านี่บ้าบินมะพร้าวอ่อน
เอากล่องเท่าไหร่คะ กล่องอะไรคะ มีสี่สิบยี่สิบค่ะ เอายี่สิบค่ะ
ข้างในก็สิเป็นบริเวณเสื้อผ้าหน้าแพรกับพี่น้องแต่คนน้ำพอง Channel สิบ่พาพี่น้องยางเลาะเข้าไปเนาะค่ะเนาะค่ะเอาเก็บภาพบรรยากาศค่ะซ้ำนี้ค่ะฝนกำลังสิมาค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ค่ะฝนตกเศร้าหัวตาเศร้าจักหน้อยกับมาอีกแล้วพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ